สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Rollercoin อัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้มีเหรียญอยู่ ตามภาพเลยครับ ก็สี่เหรียญแล้วก็เหรียญเค้กอีกหกร้อย มีเพื่อนๆในกลุ่มถามว่าสายฟรีเริ่มต้นตอนนี้ทันไหม ผมว่าทันนะ เกมมันเปิดมาห้าปีแล้วก็จริงอะแต่มันก็เรื่อยๆอะเกมมันไม่ใช่ว่ามาลงทุนแล้วก็มาให้เราลงทุนแล้วก็จบไปมันมีรายได้ของตัวเกมเองอะอย่างพวกแบบสอบถาม แบบสอบถามอะไรพวกนี้ครับ เขาก็มีรายได้อะผมมองว่ามันก็น่าจะอีกยาวนะ เนี่ยมันจะมีแบบสอบถามให้เราทำ เขาก็น่าจะได้จากรายได้ส่วนนี้ด้วยนะครับผมว่า เนี่ยอันนี้ได้ ศูนย์จุดสอง เหรียญ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แล้วก็มีจากเกมอื่นๆ โปรโมทจากเกมอื่นๆอีก แล้วก็เราถ้าถามว่าเราจะมีรายได้จากทางไหนมั้งใช่ไหมครับ มันก็จะมีอันดับแรกเลย ก็คือเหรียญที่ขุด มันก็จะมีเนี่ยที่เราเลือกขุดได้ เหรียญที่เราเลือกขุดได้ มันก็จะมีบอกเห็นไหมแรงขุดที่ตอนนี้มีคนกำลังขุดอยู่ เหรียญเกมก็เยอะสุด เหรียญ อาร์ แอล ที เหรียญเกมมีสองเหรียญมี อาร์ แอล ที กับ อาร์ เอส ที ก็คือสองตัวนี้ แล้วก็รองลงมาก็น่าตามลำดับ แล้วก็มาด็อก มี แอล ที ซี นี่ไม่รู้ตอนนี้ถอนได้ยังนะ แล้วก็ อันนี้ต่อสิบนาที แรงขุดต่อสิบนาที เหรียญที่เราจะได้ต่อสิบนาที นี่คือแรงขุด ก็คือเล่นเกม หลักๆเลยก็คือ ก็เล่นเกมมาทำ quest ก่อนดีกว่า เนี่ยเราก็มาดู quest quest รายวัน อันนี้คือ quest รายวัน อันนี้คือรายอาทิตย์ ก็ดูว่ามันมีอะไรให้ทำมั่ง อันนี้เล่นเกมหนึ่งครั้ง อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ งง แปลไทยดีกว่า เอาชัวร์ เอาชัวร์ ชึบ อ่า เล่นเกมหนึ่งครั้ง สำเร็จภารกิจ อ๋อ อันนี้ นี่แหละ ทำแบบสอบถามหนึ่งครั้งต่อวัน แล้วก็เล่นเกมตามชื่อนี้นะ Enter the อะไรเนี่ย แล้วก็ Token Battle อย่างละสิบห้าเกม จะได้เหรียญที่เป็น ผมมันเป็นรูปมงกุฎหรือรูปอะไรอะ ตอนแรกผมเรียกเหรียญเค้ก แล้วก็นี่เล่นสามสิบห้าตา เล่นเจ็ดสิบห้าตา ก็คือวันหนึ่งอะคร่าวๆเราก็จะเล่นประมาณเจ็ดสิบห้าตาเนี่ยแหละ อันนี้ก็เปิดกล่อง เปิดกล่องสามครั้ง ปึ๊บ แล้วก็มาผสานคือผสมชิ้นส่วน เราก็จะได้ ศูนย์จุดห้า เหรียญต่อวัน ชื่อ พอ ศูนย์จุดห้า เหรียญใช่ไหม เราก็จะมาทำ quest รายอาทิตย์อีก แต่เนี้ยผมทำไม่เสร็จเพราะว่าอันเนี้ย quest อันเนี้ยมันต้องไปซื้อของ ในที่เขาเอามาเซลล์อะครับ ก็ผมก็เลยข้ามไปก่อนนะ เพราะตอนนี้เหรียญยังมีไม่เยอะ เนี่ยมันก็จะมีต่ำสุดก็คืออันนี้มั้งยี่สิบเหรียญ อันนี้ห้าสิบสี่ อันนี้ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ มันก็จบ มัน มันสามารถจบ quest ได้นะ เราสามารถเว้นได้อันหนึ่ง แต่อันนี้มันกิจกรรมเพิ่มเติมเนี่ย ไอเหรียญด็อกเนี่ย ก็เลยผมเลยเว้นอันนี้ไว้แล้วก็ไม่ได้ เนี่ยรายอาทิตย์ก็จะมี login ห้าวัน ทำแบบสอบถามสิบ เอ้ย ห้าครั้งต่ออาทิตย์นะครับ ชนะเกม ร้อยเจ็ดสิบห้าเกมต่ออาทิตย์ อันนี้อะไรอะ ทำ quest ทำภารกิจรายวันให้ครบยี่สิบ แล้วก็ เปิด อะไรอะ เปิดชิ้นส่วนสิบห้าชิ้นและ อ๋อ ก็คือเปิดชิ้นส่วนนะครับ ก็คือเปิด เปิดกล่องมาแกะที่ผมพาไปดู ไอ้กล่องมาแกะเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็เล่นจบสามร้อย เจ็ดสิบห้าเกม ก็ห้าวันก็เสร็จแล้วนี่ อ้าว นี่ทำ quest รายวันแล้วเมื่อกี้อะไรวะ <laughs> ภารกิจ quest สำเร็จ อ๋อ โอเค เหมือนกัน อันยี่สิบ อันนี้สามห้า แล้วก็ใช้จ่าย สามสิบ อาร์ ที ก็เราก็ซื้อของขายใน ใน ตลาดนะครับ ซื้อไปซื้อมาซื้อมาซื้อไปก็ได้ละ เออครบ ผสานก็ต่อ ผสานก็คือ จาก quest รายวันนะครับ ผสานให้ครบ ห้าสิบ อืม ผสานหรือประดิษฐ์ ทำหนึ่งร้อย เอออ๋อ อันนี้ผสานเครื่องขุดครับ ไอ้ห้าสิบเนี่ย อันนี้ก็คือ อันนี้สร้างเครื่องขุดนะ อันนี้ผสาน เราก็จะได้สิบเหรียญต่ออาทิตย์ ก็เท่ากับว่า หนึ่งวันอะถ้าสมมุติ หนึ่งวันได้ศูนย์จุดห้าใช่ไหม พอเจ็ดวันเราจะได้ สามจุดห้าเหรียญ จาก จาก quest รายวันนะครับ แล้วพอรายอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเราจะได้อีกสิบเหรียญ ก็เท่ากับ เราจะได้สิบสามจุดห้าเหรียญ เราก็ไปซื้อเครื่องขุดนี่ ผมเล่นมา จะครบอาทิตย์แล้ว วันนี้วันที่หก ก็มีเครื่องขุดอยู่หลายอันนะครับ อันนี้ซ้ำเดี๋ยวรอรอ quest อาทิตย์หน้าก็ผสม เอาไปทำ quest ประสานนะครับ เราต้องวางแผนดีๆหน่อย เพราะเราแบบเล่นฟรี ผมจะเล่นฟรีนะครับ เกมนี้ผมจะไม่เติม แล้วรายได้จากไหนอีกก็มีทำแบบสอบถามก็คือเมื่อกี้แหละ เอาครับเดี๋ยวผมพาไปดูกล้องก่อน นี่นี่นี่กิจกรรม พาไปดูกล้องก่อน ไอ้ที่กล้องที่เราต้องเปิดทำ quest นะครับ นี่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 กล้องใช้สี่สิบเหรียญ ก็คือเหรียญที่เราทำได้มาแหละ ก็มาเปิดสามเหรียญต่อวัน ถ้าไม่พอไม่พอผสมอีกยี่สิบก็เปิดอีกนิดนึง มันจะเหลืออยู่แล้วครับ เนี่ยจบอาทิตย์ผมก็เหลือหกร้อย แล้วเราก็เอามาสุ่มก็ได้เนี่ย สุ่ม สุ่มก็จะได้กล้องตามนี้นะแรงขุด เออ แล้วก็ถ้าไม่สุ่มก็ซื้อเลย ห้าพันก็ได้แรงขุดเนี่ย หนึ่งแปดแปด ที เอช ก็โอเคนะผมว่าทุนแรงการเล่นไปเยอะเลย และอีกอันหนึ่งเลยที่ว่าแจ่มเลยก็คือ แนะนำเพื่อน แต่ผมยังไม่ค่อยมีใครมาเล่นนี่ผมมีเพื่อนขุดผมก็ได้ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี ที ซี ส่วนเหรียญ R เหรียญ R นี่น่าจะเริ่มได้มาแล้วแหละ นี่ไง เมื่อวานที่ อี เบ ผมได้มา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็เมื่อวานได้มา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า ก็นี่ครับ มันก็มีรายได้แต่จากเพื่อนนะผมจะน้อยนะ เพราะว่าผมแนะนำให้คนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็อาศัยเล่นเอาอย่างเดียว ก็เล่นวันละประมาณเจ็ดสิบห้าตาแล้ว อย่างต่ำๆมันต้องได้เจ็ดสิบห้าตา เออ เราก็ซื้อ แต่แนะนำนะครับ ถ้าซื้อเครื่องขุดให้มาซื้อในตลาดมันจะถูกกว่า แบบเรามือใหม่มาถึงเลยใช่ไหม ถ้าสมมุติเราไปซื้อในร้านธรรมดา มันจะ นี่นี่นี่ร้านธรรมดาเนี่ย ถูกสุด ถูกสุดเลยนะ สองจุดหก เหรียญ อาร์ แอล ที ได้แรงขุดมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เอง แต่ถ้าสมมุติเราไปซื้อในตลาด ซื้อในตลาด ราคาต่ำสุด เนี่ย ต่ำสุด ศูนย์จุดสาม เอง เล่นวันเดียวก็ได้เครื่องขุดแหละ อันแรก เครื่องขุดเครื่องแรกจบ quest วันเดียว ได้เลย แล้วก็ถ้าสมมุติซื้อในราคาเท่ากันใช่ไหม ศูนย์จุด เอ้ย สองจุดหก อะ ราคาเท่ากันนั้นนะ อ่า อันนี้แค่ อ่า สองจุดหกก็ได้ สองจุดหก เพิ่มมาอีกหน่อยนึง ปึ๊บ แรงขุดที่เราจะได้ สามพันเหรอ สามหนึ่ง ห้าศูนย์ อืม เยอะกว่าเท่าตัวได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าด้วย อันนี้แบบมือใหม่นะ แต่ผมผมว่าแนะนำให้ ให้ ซื้อเครื่องเล็กๆก่อนก็ได้ เพราะเดี๋ยว หรือไม่งั้นก็แบบผมก็ได้ครับ เล่นนะเดี๋ยวมันก็ drop นี่ผม drop มาสองเครื่องแล้ว เครื่องนี้ผมซื้อ แต่อีกสองเครื่องเนี้ยผมผมไม่ได้ซื้อ ผม drop มา เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็จะผสมและให้เป็นแถบสีเขียวเนี่ย เห็นไหมแถบสีเขียวตรงเนี้ย อันนี้แถบสีฟ้า ก็เป็นมันจะเรียงไปนะครับ ผสมวิธีผสมก็ เดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกทีแล้วกันวิธีผสม โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ